ทุกวันนี้นะครับเราพูดกันอยู่เสมอใช่ไหมว่าอุ้ยตอนเนี้ยไอ้การ์ดจออะไรต่างๆ บวกเทคโนโลยีนู่นนี่เข้าไปแล้วเนี่ยมันแรงเกินเกม มันแรงเกินฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับอุ้ยใครมันจะไปเล่นจอ 4K 2 จออะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจอตัวใหม่ของทาง Samsung Odyssey Neo G9 เนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่หลายๆ คนจับตามองเลยนะครับ หลักๆนะครับ สเปคมันสุดมากนะครับ เป็นจอ 57 นิ้วแบบโคตร Ultra Wide ด้วยความละเอียดระดับ 7680คูณ2160 นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเปรียบเสมือนจอ 4K จอ 4K 2 จอวางอยู่ด้วยกันนะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ refresh rate ดันถึง 240 Hz ด้วยนะครับอ่ะพูดง่ายๆสรุปง่ายๆจอ 4K 2 จออยู่ด้วยกัน refresh rate 240 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะ มันเป็นสเปคที่สูงสุดของฝั่ง Gaming Monitor ณ เวลานี้เลยนะครับ แน่นอนนะฮะ Gaming Monitor ที่สเปคสูงแบบนี้ต้องจับคู่กับการ์ดจอตัวไหนครับ GeForce RTX 4090 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า 4090 เนี่ย มันคือการ์ดจอที่แรงที่สุดณเวลานี้ที่มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถทำงานได้ดีแน่นอนใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันนี้มีการทดสอบมาแล้วนะครับ ว่ามีปัญหาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ไอจอ Odyssey Neo G9 ตัวนี้มันก็ส่งออกไปให้สื่อต่างๆ ได้ทดลองใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็มีรายงานออกมาจากสื่อ Quasar Zone นะครับ จากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยได้ออกมารีวิวจอตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าพอใช้คู่กับ GeForce RTX 4090 แล้วเนี่ยมันสามารถรันได้แค่ 120 Hz เท่านั้นคำถามต่อมา การ์ดแรงขนาดนี้แล้วมันไปตันตรงไหน ค่า setting อะไรต่างๆ มันก็ต้องปลด 240 Hz ได้หรือเปล่านะครับ จริงๆ ตามหลักการแล้ว มันก็ไม่ควรจะได้ แต่มันก็มีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้มันทำได้นะครับ คร่าวๆเลยนะครับ ถ้าเราพูดกันถึงไอ้สเปคเต็มของจอตัวนี้ใช้งานแบบที่ 10 bit per color ที่ 210 Hz นะครับ bandwidth ในการโอนถ่ายเนี่ยจะต้องใช้อยู่ที่ 109.68 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ในขณะที่ bandwidth สูงสุดที่ส่งผ่านได้กับมาตรฐานพอร์ตเชื่อมต่อปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่น DisplayPort 2.1 เนี่ยจะทำได้ที่ 77.37 กิกะบิตต่อวินาที แล้วก็ถ้าเป็น HDMI 2.1 เนี่ยจะทำได้ที่ 48 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับอ้อลืมบอกไปนะว่าไอ้ DisplayPort เนี่ยมันต้องเป็นโหมด UHBR Ultra High Bandwidth 20 แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ แบบนี้ก็แปลว่าในปัจจุบันเนี้ยไม่มีพอร์ตตัวไหนที่สามารถส่งสัญญาณความเร็ว bandwidth อะไรต่างๆ ได้ตามสเปคของจอตัวนี้เลย ทีนี้แหละครับ ต้องใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Display Stream Compression หรือว่า DSC เข้ามา พอเราใช้เทคโนโลยี DSC เข้ามาเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่ามันจะทำให้อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้เข้ามานะครับ หลักการเลยนะครับก็จะเป็นการบีบอัดภาพให้กลายเป็น 8 bit per pixel นะครับหรือว่า BPP bit per pixel นั่นเองนะครับคุณภาพเนี่ยจะไม่ได้เสียอะไรไปมากนักเสียนะแต่ว่าเสียนิดหน่อยเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าใช้เทคโนโลยีนี้คู่กับไอจอตัวใหม่เนี่ยครับแปลว่ามันต้องการ bandwidth แค่ราว 36.56 กิกะบิตต่อวินาทีเท่านั้นนะครับหลักการทำงานแล้วนะครับ 36 กิกะบิตกับ HDMI 2.1 ที่ทำได้ 48 มันก็ควรจะเพียงพอสิครับ แต่พอมาใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ก่อนที่ขั้นตอนการบีบอัดจะเริ่มขึ้นเนี่ยวิดีโอเฟรมที่ยังไม่ได้มีการบีบอัดจะถูกแบ่งเป็นขนาด segment และ slice ที่ตายตัวนะครับซึ่งถ้าเป็นพวกไอจอทั่วไปเนี่ยอย่างเช่น 1080p 1040p ก็คือ Full HD 2K หรือ 4K มาตรฐานที่มันเป็นแบบ จอเฉยๆเนี่ยครับมันสามารถใช้งานได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าในกรณีของจอตัวนี้มันเปรียบเสมือนจอ 4K 2 ตัววางไว้อยู่ด้วยกันนะครับ resolution โดยรวมเลยออกมาแปลกจำนวน slice ที่แบ่งออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมและไม่สามารถใช้งานได้ 100% ในหลายกรณีนะครับเหตุผลคร่าวๆเนี่ยก็น่าเป็นในเรื่องของ Display Pipeline ภายในของสถาปัตยกรรมการ์ดจอ GeForce RTX 40 เองนะครับที่การ์ด GeForce RTX 40 เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องคอขวดตรงส่วน Output ในการเชื่อมต่อไปยังพอร์ตการเชื่อมต่อเดียวนะครับอย่างเช่นการ์ดจอ RTX 40 เนี่ยมันน่าจะมีการออกแบบแบ่ง bandwidth ไปยัง Display Output หลาย ๆ ช่องนะครับแต่ถ้ามันรวม bandwidth เข้ามาที่ช่องเดียวเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้งานได้ ประมาณว่าถนน 4 เลนถูกเบียดเข้ามาเป็น 1 เลน เป็นคอขวดตรงจุดเบียดนั่นเองนะครับในกรณีนี้นะครับเราก็ยังไม่แน่ใจว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถแก้ไขด้วยซอฟต์แวร์หรือว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตในอนาคตได้หรือไม่ แต่ถ้าว่ากันง่ายๆนะครับคำพูดที่ว่าปัจจุบันนี้ฮาร์ดแวร์มันแรงเกินการใช้งานไปเยอะแล้ว ก็คงไม่จริงอีกต่อไปนะครับเพราะว่าจอตัวนี้มี requirements การเชื่อมต่อที่สูงมากๆนะครับจนพอร์ตของ RTX 4090 ที่ให้มาเนี่ยไม่สามารถตอบสนองได้แบบ native และแม้กระทั่งใช้เทคโนโลยี DSC หรือว่าไอ้ compression เข้ามาเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้ตามสเปคที่ 240 Hz ด้วยซ้ำนะครับโดยรวมเนี่ยคุณก็สามารถเล่นได้แค่ 120 Hz เองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าข้อจำกัดมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับที่ผมอธิบายเมื่อกี้มันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานที่ทางสื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์ออกมาเฉยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอการทำ bandwidth sharing ที่ NVIDIA อาจจะเอาเข้ามา implement ในอนาคตกับตัวซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าข้อจำกัดของตัวซิลิโคนเอง หรือว่าอาจจะต้องมีฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นการแบบโอเค ปิดพอร์ตที่เหลือให้เหลือแค่พอร์ตเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อันนี้คือการคาดเดาเฉยๆนะครับและถ้าคุณอยากจะใช้ไอจอ Odyssey ตัวใหม่เนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพทำยังไงนะครับ อันนี้ใครดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่า AMD นะครับ เพราะว่า AMD RDNA 3 หรือว่า RX 7000 Series เนี่ยเขาโฆษณามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วนะครับว่าเขามีการให้ความสำคัญกับเรื่องของ Display Pipeline นะครับ และเขาเนี่ยจะสามารถรันไอจอตัวนี้ระบุเลยนะว่าจอตัวนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนที่ 8K 240 Hz นะครับ ข้อจำกัดของไอตัว RDNA 3 หรือว่า RX 7000 Series เนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนของฝั่ง NVIDIA นะครับ ถึงแม้ว่าไอพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังอะไรต่างๆ มันจะเป็น Display Port ใหม่ เป็น HDMI ใหม่เหมือนกันก็ตาม แต่ว่าในตัว GPU ในตัว Display Pipeline ในตัวสถาปัตยกรรมโครงสร้างของเขาเองเนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้งานใน resolution ที่สูงอย่างเช่นจอตัวนี้รองรับนั่นเองนะครับ ในขณะที่ของฝั่ง NVIDIA เนี่ยเขาอาจจะลืมคิดตรงนี้ไป ตอนนั้นก็คงคิดแค่ว่ามีแค่คนใช้จอ 16:9 4K หรือไม่ก็ 8K 16:9 มั้งพอมันเป็น 8K 16:9 แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเอาใช้ Stream Compression เข้ามาช่วยได้นะครับ แต่ว่าพอมาเจอ resolution แปลกๆ เยอะๆ แบบนี้ก็เลยไปไม่เป็นนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่า NVIDIA เนี่ยจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับอาจจะออกเฟิร์มแวร์มาเพื่อเป็นการจัดการ bandwidth อาจจะมีการแบบปิดช่อง output อื่นๆ เหลือช่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ที่ผมว่าไปตอนแรกนี่คือการเดาเฉยนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้เช่นกันเพราะว่าถ้าทำมันก็ดูน่าเกลียดใช่ไหมประมาณว่าเฮ้ยมี display 4ช่องใช้งานได้แค่ช่องเดียวเพราะว่า bandwidth ไม่พอสำหรับช่องอื่นอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ professional นะกับไอ้พวกการ์ดระดับ 4090 ระดับบนๆอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นแบบว่ารอการ์ด RTX 50 เลยก็ได้ก่อนที่ NVIDIA เขาจะเริ่มคิดว่า ไอ้แบบนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับและตอนนี้ทำยังไงล่ะครับก็ไม่มีทางออกนะครับถ้าคุณอยากจะได้การ์ดจอที่ดีที่สุดตอนนี้คุณก็ต้องจำกัดอยู่ที่ 120 Hz แต่ถ้าคุณอยากจะเล่น 240 Hz คุณก็ต้องไปใช้การ์ดจอค่าย AMD ถึงแม้ว่าไอตัวบนสุดเนี่ย RX 7900 XTX มันจะ output ได้เต็ม native แต่ว่าประสิทธิภาพของ 7900 XTX เทียบกับ RTX 4090 มันก็ห่างกันไกลอยู่ดีนะครับ แต่ถึงยังไงก็เหอะไม่ต้องพูดมากเลยนะครับ ไอ้การ์ดทั้ง 2 ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น 4090 หรือว่า 7900 XTX เนี่ยมันก็ยังไม่มีตัวไหนที่รัน 8K ได้ถึง 240 เฟรม คุ้มกับไอ้ 240 Hz 8K ที่ไอ้จอ Odyssey ตัวนี้ทำได้อยู่ดีนั่นแหละฮะ